สวัสดีครับ วันนี้นำพาทุกท่าน มาเที่ยวชมกราบนมัสการ หลวงพ่อพระเจ้า900,000เหรียญเทพเจ้าแห่งความร่ำรวย ที่วัดลาดขามตำบลพนมทวนอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นประติมากรรมเป็นเก่าแก่นะครับเนาะเป็น เท่าที่ดูนะมัน เป็นลักษณะกึ่ง ขอมเนาะกึ่งขอมที่ผมสังเกต ก็เป็นประติมากรรมที่ สวยงาม ที่พระประธาน <laughs> สังเกตทำจากเหรียญเนาะเดี๋ยวผม ให้ดู ทำจากเหรียญ จึงเป็นสมญานามพระเจ้า900,000เหรียญนะ ไม่คิดว่าจะมีวัดที่งดงามขนาดนี้เนาะ ซ่อนอยู่ข้างในเข้ามาลึกๆเข้ามาอยู่ที่ตำบลพนมทวนอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี วัดลาดขามนะถ้าใครมีโอกาสเนาะจากอำเภอพนมทวนมาประมาณ8 กิโลเมตร วิ่งมาทางอำเภออู่ทองนะครับเนาะ มีองค์ที่หนึ่ง มีชื่อว่าแสนพญาเนาะ พระคาถาบูชาก็จิเจรุนิอิสเยนะ วิกึงคะเร เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ พระพุทธปฏิมากรที่ สร้างขึ้นด้วยเหรียญ เป็นความแปลกใหม่เนาะผมก็เพิ่งเคยเจอ <laughs> ครั้งแรก นี่คือองค์ที่สอง มีชื่อว่าแสนนางพญา ให้ดูใกล้ๆนะครับเนาะ นี่คือองค์ที่สาม มีชื่อว่าแสนอำมาตย์ ยคะโจรา ทะรายันติคาถาบูชา
มองด้วยสายตา เออสายมอง
มีความงดงาม ที่หาชมได้ยากนะครับเนาะ ผมมาอยู่ที่นี่ 3-4 ปีแล้วก็เพิ่งเคย ไม่คิดว่าจะมีวัดที่แปลกแบบนี้เนาะ ที่พระพุทธรูป สร้างจากเหรียญ มีทุกเหรียญเหรียญตั้งแต่เหรียญเก่าแก่เหรียญสลึงเหรียญ บาทเหรียญ50 ตังค์เหรียญ10เหรียญ5มีหมดเลย เหรียญโบราณด้วย เหรียญใหญ่ๆองค์ที่สี่มีชื่อว่าแสนพ่อกรัว พามานะ อุกะสะนะทุ แปลว่าผู้ชนะศัตรูทั้งปวงฐานะมั่นคงเนาะจะมี สมญานามของแต่ละองค์เนาะ ดูข้างหลังจะเป็น พระพิมพ์ต่างๆแต่ว่า น่าจะเจอเนาะขุดค้นเจอกุ พระเก่าเนาะ องค์ที่ห้ามีชื่อว่าแสน ราชกูสมณชีพราม อิทคะมะจิ เจรุนิ พระพุทธองค์ที่มีคำสอนที่มั่นคงมีความหมายมีคำแปลด้วยแต่ละองค์ มาที่องค์ที่หก ที่มีชื่อว่าแสนขุนคลัง ทีคายุโก อักกะโกโลพุทธัสสะ ที่มีความหมายเมตตาค้าขายร่ำรวย พระพุทธรูปองค์ที่เจ็ดที่มีชื่อว่าแสนทหารเพชฌฆาต อนิทัสสนะอัปปติ ที่แปลว่าป้องกันภัย อันตรายทั้งหลายทั้งปวงครอบครัวมีความสุข แต่ละองค์ <laughs> จะมีความหมายที่แตกต่างกันเนาะครับเนาะ มาที่องค์ที่8มีชื่อว่าแสนอุปราช กุกุขันโท ผู้มี ความชาญฉลาดในปัญญาเนาะความหมายขององค์ที่8มาที่องค์ที่9เนาะมีชื่อว่าแสนพระการ อิปิเส ติ เพชรระอะระหังโภชนังปฏิเสวามิ ที่มีความหมายคือประกาศสิทธิ์คำพูดวิเศษนักเนาะ ความหมายเกี่ยวกับคำพูดเนาะคำพูดคำจา ก็พามาเยี่ยมชม วัดลาดขาม ตำบลพนมทวน อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ ที่ซ่อน <laughs> อยู่ข้างในเนาะถ้าไม่รู้คงจะมาไม่ถูกเนาะ ไม่คิดว่าจะมีวัดที่ <coughs> มีมนต์ขลังที่แอบซ่อนอยู่ ที่สร้างจากเหรียญเนาะ พระเจ้า900,000 เหรียญ เป็นสมญานามของวัดแห่งนี้ ถามว่ามีญาติโยม มาเยอะไหมก็มาเยอะอยู่พอสมควรก็ทยอยมา หรือว่าจะเป็นเพราะช่วงเป็นช่วงเทศกาล ก็มี บรรดาเหล่าพุทธศาสนิกชน แวะเวียน เข้ามา ทำบุญ ก็มีหลวงปู่เนาะหลวงปู่ เจ้าวาดเป็นที่ เคารพศรัทธาของชนแถวนี้ ญาติโยมผู้ <laughs> มีความทุกข์ก็มาให้ท่าน มีความทุกข์อะไรก็มาเล่าท่านก็จะ คล้ายๆจับยามสามตาเนาะเป็นความเชื่อเป็นศาสตร์ในความเชื่อ ท่านก็จะดูให้ว่าจะทำกิจการงานอะไรมีอุบัติเหตุเพศภัยอะไรต่างๆท่านก็จะ อนุเคราะห์เนาะเป็นสงเคราะห์ ที่วัดแห่งนี้ก็ มีการขุดค้นนะเป็นพิพิธภัณฑ์โบราณวัตถุเนาะ ลงหนังสือ <laughs> พระเครื่องคมชัดลึกด้วย เกี่ยวกับ พระขุนแผนเนื้อดินเคลือบ น้ำว่านเนาะ เป็น พระเก่าแก่ นี่ก็เป็นหนังสือหน่วยงานราชการนะครับน้อง พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ อำเภออู่ทอง ที่ ทำเรื่องขอให้มาตรวจ ขุดค้นเจอวัตถุโบราณ ประเภทขวานสำริดกำไลสำริดภาชนะดินเผา ตั้งแต่สมัยธรวดี แล้วก็มีพระเครื่อง อายุตั้งแต่สมัย 13 ถึง 14 พุทธศตวรรษเนาะ ก็เป็น โบราณวัตถุที่ขุดค้นเจอ ทุกชิ้นจดทะเบียนเรียบร้อยหมด สมบัติโบราณ ข้างนอกของวัดเนาะบริเวณ นอกศาลาก็จะเป็นที่ประดิษฐาน พระพุทธเจ้า 28 พระองค์ เป็นวัดที่ห่างไกลหมู่บ้านเนาะ ก็สงบร่มรื่นอยู่ ก็จะมีคลองน้ำไหลผ่าน ก็มีพุทธศาสนิกชนมาให้อาหารปลาเนาะ บริเวณหน้าวัดก็เป็นคลองน้ำใหญ่นะไหลผ่าน พื้นที่แห่งนี้จะ ลักษณะจะเป็น ท้องนาเนาะท้องนา คนภาคพื้นแถบนี้ก็จะทำเกี่ยวกับกสิกรรมเป็นส่วนใหญ่ ก็ห่างไกลหมู่บ้านประมาณ2 กิโล เมื่อกี้ก็ไปถวายสังฆทาน <laughs> ถวายสังฆทานเสร็จก็ เป่าเทวดานะ เหล่าเทวดาให้รับรู้ข้าพเจ้าได้มา ทำบุญเนาะ ขอเทพเจ้าเหล่าเทพาร่วมอนุโมทนา นี่คือสำนัก ศิลปากรที่2สุพรรณบุรีกรมศิลปากร วัดลาดขามที่ตั้งอยู่พนมทวนอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นวัดร้างนะ สร้างตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย ตั้งอยู่ริมน้ำทวน คนสมัยก่อนนะสัญจรทางน้ำนะครับเนาะจากแม่น้ำท่าจีน เดินทัพ การเดินทัพของสมัยกรุงศรีอยุธยา กับหงสาวดี แล้วก็มี การบูรณะ ปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่เมื่อปีพ.ศ. 2542พระอุโบสถกำลังก่อสร้าง วันนี้ก็ได้นำพาทุกท่านมาเยี่ยมชม วัดลาดขาม ที่ตั้งอยู่ ตำบลพนมทวนอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ สร้างขึ้นเมื่อสมัย อยุธยาตอนปลาย ซึ่งปล่อยรกร้างมาก็มา ค้นเจอแล้วก็มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาเมื่อปีพ.ศ. 2542 ตอนนี้กำลังพัฒนาอยู่เป็นการขุดค้นวัตถุโบราณเยอะแยะมากมายเนาะ ตั้งแต่สมัยทวารวดี เมื่อศตวรรษที่ 12-13 เนาะ อาจจะไม่คุ้นหูไม่ติดหูนะแต่ว่าวัดแห่งนี้เป็นวัดเก่าแก่ ที่ปล่อยรกร้างมานานแล้วก็มีการขุดค้นเจอ ซากปรักหักพังแล้ว พระโบราณต่างๆเครื่องสำริดต่างๆ ตอนนี้วัดกำลังในช่วงที่กำลังพัฒนาอยู่นะครับน้องถ้าใครมีโอกาสแวะเวียนเข้ามาก็มา ร่วมสร้างเนาะร่วมทำบุญ ฝากไว้ในพระพุทธศาสนา ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเนาะครับเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านทุกคนครับผมสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ